สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม SITTICHAIMAROM นะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft และน้องโชกุนโอ้มาเกิดมาปั๊บเจอ
เข้าไม่ได้ครับ
หมู่บ้าน NPC เลยครับโอ้โหหมาอยู่ข้างๆครับตอนนี้เอ็งเอ็งเอางั้นเหอะครับ ไปหมู่บ้าน NPC ก่อนดีไหมคุณ
ผมเข้าไม่ได้
เปิด Wi-Fi ยังครับ
ยังเปิดไม่ได้ครับ
กดปิดบลูทูธสิครับคุณ
ก็ บลูทูธตรงนี้ อันนี้กดเลย
นั่นมัน hotspot นี่ครับ
ผมไปปิดทำไม อะไรอีกอะ
มั่วนะครับน้องโชกุนผม
ขึ้นได้แล้ว
โอ้โหมันแหลกจังเลยครับ ทำไมผมชี้แหลกแบบนี้อะครับ
ฉี่แลดกางเกงนี่ใช่ไหมเขา
มันก็กวนตีนจังเลยนะ
ฉี่เล็ดกางเกง
ขออภัยนะที่แหลก
ฉี่เล็ดกาง
ขอตัดไปตอนที่หายแหลกดีกว่าไหมเนี่ย
คุณฉี่เล็ดกางเกงใช่ไหม
เจ้าบ้านี่ ผมออกจากที่เกิดคุณแล้วเยอะเลยนะ ประมาณ100 กว่าบล็อกแล้ว
100 กว่าบล็อกวัดเดอะครับ
ไม่ถึงหรอกที่จริง
คุณเดี๋ยวโดนเลย
หมาอยู่ใกล้ๆนะช่วยตีหมาออกไปทีครับ สุนัข โอ้โหไอ้เจ้าสุนัขก็มาเลียตีนผมอยู่ได้ ขออภัยนะครับ ขอตัดไปตอนที่หายแหลกแล้วกันนะ
คุณทำให้ผมว่าไปหาคุณหน่อยดิเก็บอาหารนะ
กดต่อแล้วนะครับตอนนี้อ้าวน้องว่ามานี่นี่ยังไงนะ เมื่อกี้น้องก็เดินมาอย่างรวดเร็วนะเดี๋ยวแฟดเลย ผมรู้ได้ตรงไหนที่เก็บของคุณ
ผมเก็บอาหารนะครับคุณไปเก็บของด้วยนะครับ
ไม่ให้ครับ ผมขอสิครับคุณน้อง
ให้ผมด้วยดิ
เดี๋ยวผมแบ่งให้ เอื้อแหลกคุณ
ผมหา อุตส่าห์หาอาหารได้
เอ้ยคุณอย่าแซงผมนะ
ผมหาอาหารให้นะ
โอเค โอ้ยทำไมมันแหลกขนาดนี้เนี่ย
คุณ เราคุณไปหาอาหารนะครับ
ผมมาเอ้ยคุณนั่นแหละหาอาหาร
คุณสอนคุณไปหาของนะครับ
อะไรนะ
แล้วคุณไปหาของ
เจอเพชร3 เม็ด
เอาเพชร3 เม็ด เพชรเก็บเอาไว้เพชรเก็บเอาไว้
โชคดีจังนี่คุณดู ไม่ได้โปรด้วยเจออยู่ในกล่อง
เก็บเอาไว้นะเพชรน่ะ โอเคไหม
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตทำให้หายแหลกแป๊บนึงนะทำไมมันขี้แหลกแบบนี้เนี่ย
พี่ครับผมตกน้ำครับให้ผมว่าไปหาพี่หน่อยครับผมตกน้ำครับ
ต่อแล้ว
เร็วๆครับ
ก็ขึ้นมาสิครับคุณ
ขึ้นไม่ได้ครับ
ทุบสิคุณ
ตกไม่ได้ครับไม่มีที่ขุด
ตายเป็นสะเถอะคุณ
ของก็หล่นสิครับคุณ
เดี๋ยวผมทุบด้วยมือนี่แหละ
โอ้
ข้างหลัง
ว้าให้ผมหน่อย
ผมทีพีไม่เป็นผมไม่ได้เปิดด้วยให้ทีพีให้
คุณน่ะ แต่โดนเลยคุณน่ะ
เพชรตกน้ำนะ
ที่ตกน้ำเหรอ
ใช่
เอาคุณ
ทำไม
ทำไมพี่
เพชรอยู่ที่ผม
หมูครับพี่
ทำไมมันก็ยังเหล็กเหมือนเดิมอ่ะเนี่ย
ครับพี่ครับหมู
จัดการมันเลยน้อง
แต่ผมถือแครอทอยู่ครับ
เฮ้ยคุณมันเหล็ก What the เดี๋ยวผมขออนุญาตทำให้หายแหลกแล้วกันนะขอปิดเซิร์ฟไว้เท่านี้แล้วกัน ขอปิดเซิร์ฟก่อนแล้วกันนะน้อง
ฟาดหมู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 ฟาด
ให้มันสองอันทำไม
จริงเหรอ
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะคุณเนาะ
ใช่มั้ง
ว่าดูแควก
ว่ามันก็ยังแหลกเหมือนเดิมอะคุณขอออกแล้วแล้วกันนะ นี่ก็อยู่กับผมเอสเอ้ยไม่ต้องพูดแล้วสิ ลืมนะ
ขออภัยนะครับที่ รอไปหลายครั้ง
ใช่เดี๋ยวเราค่อยต่อคลิปนะเพราะ เมื่อกี้คลิปมันหลุดนะขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ
มาครับ
เอ้ยเมื่อกี้ผมเจอสเกลอะ คุณผมเจอสเกล อยู่ในบ้าน ใกล้ๆคุณ
ผมไม่เอา
ซ้ำเมื่อไหร่อยู่ไกลต่างหาก
อะไร
คุณโดนอะไรอ่ะ
อะไรสวยหลัง
ไม่รู้นะ
เฮ้ย หมูตามไหมเหรอ นั่นก็หมูตามไหมเหรอ
โอ้ย part นี้ทำไมมันโชคดีอย่างนี้แต่ทำไมโชคร้ายตรงที่ของผม lag เนี่ย
มากินอะไรเหรอพี่
ม้ามันกิน ฟางเอ้ยม้ามันกิน มันไม่ได้กินอะไรที่ม้ามันกินน้ำตาลใช่ไหมรู้สึก
กินข้าวครับคุณ
จริงอ่ะ อ๋อมันกินข้าวเป็นอาหารแต่เวลาทำให้มันเชื่องต้องกินน้ำตาลมันจะเชื่องง่ายขึ้น
เฮ้ย แมวบ้าน
แมวมาแย่งขนมนะครับผม
ผมรักเอ้ยทีเดียวมารักเลยฮะ
อะไรนะ
มารัก
มารักอะไรเหรอ
ผม มาสีน้ำตาล
ฮะ
ตัวนี้ครับ
คุณขี่ได้ยังอ่ะ
มันมีอานอ่ะ
ท่านฆ่ามันเลย <laughs> โหดเกินไปไหม
โหดร้ายทารุณ
แล้วคุณอยู่ไหนอ่ะ
นี่ครับอยู่ใกล้ๆบ้านหมู่บ้าน EPC ครับ
ผมไม่เห็นชื่อคุณเลย เดี๋ยวผมทำดาบเหล็กซะงั้น
ทำดอกเหลืองมาทำเพื่อ
ไม่รู้ ยังไม่ได้คราฟที ตัดไม้ดีกว่าครับ part นี้ยังไม่ตัดไม้เลย
แต่พวกเราไม่ต้องสร้างบ้านแล้ว หรือได้
แต่เราก็ต้องการไม้อยู่ดีน่ะ คุณรีบตัดไม้ดีกว่า คุณอยู่ไหนอะ
มาครับแบบนี้ครับ
เดี๋ยวเปิดหน้าดีกว่าไหม เดี๋ยวคลิปหน้าเปิดหน้าดีกว่าไหม ขี้เกียจเปิดนะ เดี๋ยวค่อยเปิด
เดี๋ยว
นานๆเปิดที
โอ้ยม้ามันตามครับคุณ ไก่ต่อไก่ครับ แกมาซิก่อนเร็วกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
โอ้เห็นชื่อคุณแล้วครับ
ปึ๊บ อีกตัวหนึ่งครับ
โอ้ยแล้ว
ปึ๊บมันผสมพันธุ์แล้วครับ
ได้ไข่ไก่หรือเปล่า
ไม่ได้มันผสมพันธุ์กันครับ
เอ้ยไก่อะไรออกลูกเป็นไก่ ต้องไข่ออกลูกเป็นไก่ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ดิ
เออนะไม่ครับมันแปลกอย่างหนึ่ง เวลาไก่ผสมพันธุ์มันออกเป็นไก่
ใช่
แล้วมันไม่ได้ไข่
แล้วมันก็ไม่ทำไมมันได้เวลอะถูกไหม NPC กินข้าวเหรอ แปลก NPC กินข้าว
ไหน
นะครับ NPC ไปไหนอะ
ไหน NPC กินข้าว
เมื่อกี้อะมันขึ้นรูปหรือม้า ม้าก็ไม่รู้ จำไม่ได้ หรือแลกข้าวหรือแลกข้าวไม่รู้ไม่รู้ผมไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นแต่ผมจะฆ่า NPC
เอ้ยอันนี้ไม่ต้องนั้นเหรอ นี่ของคุณใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณก็นั่งได้เหรอ
ใช่
จับเอาไหม เฮ้ยทำไมอ่ะคุณ
โทษทีโทษทีเอ้ยม้ามันจะตีผมหรือเปล่ามาเห็นมันตามผมเนี่ย นี่เห็นไหมอ๋อเพราะผมถือละไอ้ข้าวเนี่ย ใช่ไหม
เฮ้ยอะไร
ตีหมูได้เดียวตายเลยเหรอ โหดจัง
ใครเหรอ
ผมเนี่ย
เขาไปไม่ได้เลยผมไม่มีออน
ผมขอเดินปกติดีกว่าเดี๋ยวมันแหลก
ทำไมไม่อ่านครับ
เฮ้ยไม่เผื่อข้าวดาบเหล็กทำอะไร
ครับอ่านได้ไหม
ครับไม่ได้
ไปฆ่างัวมา มันจะครับ
ใครฆ่านะคนเหรอ คุณเหรอ
ไม่เอาอ่ะ
ฆ่าว่าอะไร ฆ่าม้าก็ได้หนังนะ
เอาผมจะไม่ข้ามมา คุณจะข้ามมาพวกเราไหม
ไม่อะ ขี้เกียจ เออแล้วผมจะคราฟอะไรแล้วนะที่ขุดใช่ไหม ครับที่ขุดเลยไหม
ถ้าผมมาฆ่าหมา
ขา
ฆ่างัว
อ๋อแล้วจะฆ่าทำไม
เอาหลังครับ
เดี๋ยวผมเอาหินเลยแล้วกันวิธีการเอาหินแบบง่ายๆเวลาเจอหมู่บ้าน
หินครับหิน
NPC นะเลาะเลยเลาะบ้านสักหลังหนึ่งดีไหมคุณ
เป็นยังเลาะเลยครับมาเจอเหมืองครับ
โอ้ยเหมืองเดี๋ยวมันมืดครับไม่มีไอ้นั้นเตาเผา
เลาะตรงนี้ครับคุณ
นี่เลาะตรงนี้ครับคุณบ้านเนี่ยบ้านใหญ่ดี มาคุณมานี่ เห็นผมเปล่า
ไอ้ชื่ออยู่
เห็นไหมกำลังเลาะอยู่
โอ้โห
หายไปครึ่งหลังซ้ำอะไร
เข้าในบ้านหน่อยอ๋อสวยดี
แต่โดนเลาะไปแล้วข้างหลัง
ผมมาเก็บหิน
เฮ้ยลักหินผมนี่
ไม่ได้รักผม เก็บหิน
ผมมีหิน15 อันแล้วคุณ
ผมไม่แค่หนึ่งอันอ่ะ ผมไม่ได้เลยอ่ะ คุณได้คนเดียวอ่ะ
ก็คุณไม่มีที่ขุดนี่
ผมไม่ให้คุณโอ้ยลูกไก่เจ็บเลย
ให้อาหารมันดิ คุณไก่มันกินอะไรนะ <laughs> ทำไมเงียบล่ะคุณ หรือว่าไม่รู้
มันกินเมล็ดข้าวครับ
อ๋อนึกว่าไม่รู้ซะอีก
ผมมาเก็บแครอทครับ
เซียนไหมครับเรานะ
ผมมาเก็บแครอทที่ยังไม่โตด้วยครับ <laughs> เก็บบัวครับ
มันก็ได้แครอทนั่นแหละนะ
ไม่ต้องเก็บ ไม่ต้องรอให้มันโตแล้ว
แต่มันก็ได้น้อยกว่าใช่ไหม
แต่ไม่เป็นไรเนาะ เพราะพวกเราตอนแรกพวกเราต้อง
หาอาหาร ผมมีของดี
ผมเก็บรัวเลยครับตอนนี้ได้แครอทมา12 อันครับ
part หนึ่งพอแค่นี้ดีไหม
ไม่เอา
โอ้ยเพิ่งได้6 นาทีเองคุณ
เอาอีกนิดไหม
เอาอีกสักนิดหนึ่ง สักประมาณ4 นาที
ผมขอหินบ้างดิ
คุณผมครับดาบให้คุณแล้ว
ไม่มีอ่ะ
เอา
แต่พี่เหรอ
ใช่ ผมก็คราฟมาแล้วเหมือนกัน
ผมก็เซียนแล้วครับตอนนี้เซียนอย่างเดียวครับมานี่เจ้าแกะ เดี๋ยวต้องตาย ผมจะ
เลาะการเลาะเนี่ยมันเป็นการที่ดีที่สุด
มาผมพวกเราจะฆ่า
โอ้ยทำไมผมกระโดดเนี่ย
มาพวกเราผมจะไม่พวกเราจะไม่ฆ่า
ทำไมอ่ะ โอ้ยคุณ
ผมหาอาหารแกะอยู่
ไอ้เจ้า NPC บ้า
เอาด้วยดิ ABC เลือดเท่าไหร่
เลือดประมาณ20ได้มั้ง
ตายซะเถอะ มันไส้
ใช่ เมื่อกี้มันมาดันผมให้ตกน้ำ
มันไส้จริงๆอ่ะ NPC
ใช่
อีกตัว อีกตัว มันไส้มันไส้มันไส้
เรารักของแล้วเราไม่สนแล้วใช่ไหม ว่ามันมีบุญอะไรกับเรา แต่ที่รู้ผมตีด้วยดาบหินไปทีนึงวะ
ไอ้
ตัวหนึ่ง
ผมตีไปสองตัวละ
โอ้ไก่ตาย ไก่ผู้ทรงเทพมีลูกอยู่สองตัว
ผมขี่ม้า
เออเจ้า
มาไป
NPC ไอ ไม่ใช่มันเกิดโกเลมมาพอดีนะ ตายเลยพวกเรา
ตาย ตายตาย
แต่ถ้าฆ่ามันได้ก็ได้เหล็กตั้งเยอะนะ
ตายเลย ตายยังเขียเข็มมันเหยียบขาตายอุ้ยเฮ้ยมากิน เมื่อกี้ NPC มากินดาบหิน มากินดาบหินเมื่อกี้อะ
ยังไง
ตอนผมตีอะมันขึ้นภาษาอังกฤษอะ
แล้วก็ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะ เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่มา คือว่าคลิปนี้ก็ของตัวลาไปเท่านี้นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ